สวัสดีครับก็ตามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับก็รถที่หลังคาน้ำรั่วกระจกน้ำรั่วกับคันนี้ Ford Everest นะครับที่หลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะครับเดี๋ยวมาดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการ test น้ำกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ
นี่นะครับ หลังจากเรารื้อหลังคาซันรูฟเอเวอเรสต์ลงมานะครับ ก็จะมาล้างให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็น รางสำหรับน้ำทิ้งนะครับ ที่มีขี้ดินและฝุ่นสกปรกมากนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการล้างให้ใหม่นะครับ แล้วค่อยประกอบกลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่มันเข้าไปอุดตันในท่อน้ำนะครับ โอเค ก็อยู่กับรถ Ford Everest นะครับ ที่ลูกค้าแจ้งว่าหลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะครับ นี้เราได้ทำการเข้ามา test น้ำนะครับ นี่ก็ฉีดน้ำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ อันนี้ นะครับ น้ำล้นรางนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อรางนะครับ แล้วก็ไป ล้างนะครับ ทำความสะอาดเป่าท่อนะครับ โอเคนะครับ ครับหลังจากเรา ทำการล้างรางนะครับ แล้วก็เป่าท่อ เป่าท่อน้ำทิ้งนะครับ ทุกด้านเลยนะครับสี่ด้านนะครับ แล้วก็มาทำการเทสน้ำให้ลูกค้าอีกทีนึงนะครับ อันนี้น้ำเราฉีดก็ ระดับแรงพอสมควรนะครับ ก็ระบายได้ดีนะครับ ไม่มี ไม่มีรั่วซึมนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการล้างเศษฝุ่นเศษดินออกนะครับ ก็ไม่มีสิ่งอุดตันนะครับ ในรางน้ำนะครับ โอเค
Ford Everest ที่หลังคาซันรูฟน้ำรั่วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ แล้วกระจกหลังคาซันรูฟน้ำรั่วกระจกหน้าน้ำรั่วก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์ซึ่งเป็นรายการโปรดที่ย้อนกลับมาดูใหม่วันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ